Here we go.
ฮะนี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นายเป็นใครอ่ะแล้วนายสองคนเป็นใคร นายก็อยู่ในคุกนะสิเพื่อนถามมาได้ ฮะนี่ฉันอยู่ในคุกเหรอ ฉันอยู่ในคุกจริงเหรอ ก็ใช่นะสิแหกตาดูรอบๆสิเพื่อนว่ามันเป็นคุกไหม ฮะไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้อยู่ในคุกใช่ไหมไม่ นี่มันปุ่มอะไรเนี่ย มันปุ่มอะไร สวัสดีนักโทษทุกคนนี่คือบ้านใหม่ของพวกแกและจากนี้อีกสิบแปดปีห้ามทำการใดๆที่เป็นการรบกวนต่อการแหกคุกหรือว่าห้ามกระทำความผิดใดๆในคุกแห่งนี้ ไม่งั้นจะถูกจับครั้งเดียวและไม่มีสิทธิ์ออกไปตลอดชีวิต ไม่จริงนะฉันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะ บ้านะ ฉันแค่ข้อหาไปขโมยเงาะบ้านคนอื่นเอง ทำไมแค่นี้ฉันต้องติดคุกสิบแปดปี นี่ใครเพื่อนฉัน จอร์จเฮ้จอร์จ นี่นายโดนข้อหาอะไรอ่ะ นายอย่ามายุ่งดีกว่าฉันโดนข้อหาหนักมาก จริงเหรอจอร์จนายโดนข้อหาอะไรเหรอ เฮ้อฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าข้อหาของฉันน่ะ ฉันแอบไปเข้าบ้านของตัวเอง ฉันเปิดประตูไม่ได้แบ๊ะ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 เฮ้ยจอร์จเป็นอะไร เมื่อไหร่ที่ฉันพูดถึงคดีของฉันฉันเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ฉันเปิดประตูเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ฉันเลยต้องปีน พอฉันปีนเข้าบ้านตำรวจก็ดันมาเห็นพอตำรวจมาเห็น มันก็จับฉันมาที่นี่ไม่ทงไม่ถามสุขภาพฉันสักคำ <laughs> พูดแล้วฉันอยากจะร้องไห้ ไม่เป็นไรนะจอร์จฉันอยู่นี่เดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อนนายเอง <sighs> นี่มันที่ไหนช่วยฉันพาฉันออกไปที ออกไปฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ไม่ได้การละแบบนี้ ฉันจะต้องแหกคุกออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ ฉันจะต้องออกมันไป ฉันไม่ทนอยู่ในคุกนี้หรอก นี่จอร์จนายจะมาร่วมมือกับฉันแหกคุกไหม ไม่ได้หรอก ผู้คุมที่นี่โหดมากเลยนายไม่รู้เหรอ แล้วฉันจะต้องทำยังไง เอาเป็นว่านายไปนอนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นายค่อยมาคิดใหม่ ก็ได้เดี๋ยวฉันไปนอนก่อน ฝันดีนะจอร์จ โอ้ เช้าแล้วเหรอ นายจะไปไหนจอร์จฉันไปด้วย <laughs> นี่ตอนนี้มันคือกิจกรรมอะไร นายจะไปไหนกัน ยินดีต้อนรับนักโทษใหม่ทุกคน สู่สวนแห่งสวงสวรรค์ที่นี่คือสวนสนุกของพวกเจ้า สวนสนุกบ้าอะไรกันทำไมตำรวจพวกนั้นมันพูดแบบนี้ล่ะ นี่มายืนทำอะไรกัน นายจะมาเต้นอาราบิกตอนเช้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมล็อบนายจะมาเต้นอาราบิกตอนเช้าเหรอ ฉันไม่ได้มาเต้นอาราบิกเว้ย ทุกๆเช้าไอ้ผู้ผู้คุมบ้านั่นมันให้ฉันมาให้พวกเรามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะพูดอะไรสักอย่างที่พวกฉันก็ไม่อยากจะฟังเหมือนกัน นายมายืนตรงนี้ดีกว่าก่อนที่พวกจะโดนพวกกาดเล่น เอาละสวัสดีนักโทษทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามเช้าของพวกแก ถือซะว่าที่นี่คือบ้านของพวกแกทุกคนและบ้านของพวกฉัน มีกฎคือห้ามออกมาเพี้ยนพล่านตอนกลางคืนถึงเวลาทำอะไรต้องทำฉันสั่งอะไรก็ต้องทำถึงเวลาเข้านอนก็ต้องเข้านอนถึงเวลาอาบน้ำก็ต้องไปอาบน้ำห้ามแหกกฎถ้าฉันเจอคนที่แหกกฎฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ เข้าใจไหม ทำไมพวกผู้คุมที่นี่มันดุจัง ไม่ได้แบบนี้ฉันอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย เฮ้ยอย่ามองสิ นี่มันเวลาอะไรเวลาอาหารเช้าใช่ไหม ใช่สิ นี่มันเก้าโมงแล้วมันต้องถึงเวลาอาหารเช้า โอ้ แบบนี้ต้องแย่แน่ๆเลย ฉันขอเดินแตกแถวแบบนี้ได้ไหม ฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ยเดินแตกแถวแบบนี้ ฉันต้องได้รับเป็นคนสุดท้ายสินะ ไหนดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง เนื้อเหรอเนื้ออย่างนั้นสินะ ฉันขอเนื้อสักยี่สิบอันเอาไว้ตุนได้ไหม เผื่อฉันหิวตอนกลางคืนน่ะ เรียบร้อยฉันมีเนื้อ โอเค คุณกาดครับคุณกินอะไรยังครับ เฮ้ยแกไปนั่งที่นั่งของแกอย่ามายุ่งกับฉัน ก็ได้ครับผมไม่ยุ่งก็ได้ เออผมมานั่งกินแล้ว กินหน่อย กินยังไงล่ะ กินไม่ได้ผมยังไม่หิวเฮ้ย รู้สึกเพื่อนเราแต่ละคนนี่มีของขายด้วยนะ ไหนไปดูสิ ว่าใครนี่ใครเนี่ยสตีฟ สตีฟเอาสบู่ไปแลกกับ emerald เหรอ เอา emerald ไปแลกโอ้โหนี่ไงมีกางเกง ฉันว่าฉันมองเห็นทางที่จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะมาร์ตินมาร์ตินมีเสื้อเกราะ เจสันโอ้เจสันมีอาวุธด้วย แบบนี้ฉันก็ออกไปได้นะสิ ร็อบเหรอ ร็อบร็อบมีกระบอง จอแดนนี่จอแดนก็มีกระบองเหมือนกัน ออสตินออสตินมีกุญแจกุญแจเปิดอะไรนะ
เอาอะไร โอ้โห ต้องใช้ emerald ขนาดนี้เลยเหรอ จอส จอสต้องเอาหวีไปแลก ทอมล่ะ เฮ้ย นี่ ทอมมีที่ตัด โอ้ เค้ก เค้กต้องเอาหวีไปแลกกับ emerald พิว พิวต้องเอาหวีไปแลกกับ emerald เจลอตก็ต้องเอาหวีไปแลก แดน เอ้า นี่ แดน ได้ iron ไปแลก เฮ้ย นี่ฉันยังดูไม่เสร็จเลยนะ นี่มาถึงเวลาทำงานแล้วเหรอ เวลาทำงาน ฉันก็ต้องไปรับงานก่อนสิ ห้องรับงานมันอยู่ที่ไหนนะ แล้วทำไมพวกนั้นมันยืนทำอะไรกัน ฉันต้องไปรับงาน ไปละห้องรับงานอยู่ไหน นี่หรือเปล่า Cleaner Job ทำไมฉันเข้าไปไม่ได้ล่ะ เออนี่ อ๋อ Job Center มีอะไรจะทำบ้าง มีคนทำความสะอาด กับคนเผาหิน คนเผาเหล็กนั่นเหรอ อะไรน่ะ กดที่ป้ายเพื่อเริ่มทำงาน อันนี้ต้องการค่าความฉลาด เจ็ดสิบห้า บ้าน่ะ ทำไมฉันมีค่าความฉลาดแค่ศูนย์เองล่ะ ฉันต้องการค่าความฉลาด เจ็ดสิบห้า ฉันยอมไปทำความสะอาดก็ได้ เออ ทำอะไร นี่คือห้องทำงานของเจ้า เจ้าจะเห็นเศษดำๆอยู่ที่ริมทาง เจ้าต้องไปทำความสะอาดซะ พอเจ้าไปทำความสะอาด เจ้าจะได้ความสะอาด เจ้าจะได้ความฉลาดเพิ่มขึ้นห้า นี่เราต้องมาอยู่ในที่ขังแบบนี้จริงๆเหรอ ทำไม ทำไมฉันต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ฉันไม่ทนอยู่อีกต่อไปแน่นอน ฮึฉันจะไม่ทนอยู่ นี่ผู้คุม เอ้ย ผู้คุม อย่ามาทำร้ายฉันนะ
แกไปทำอะไรของแก ไป อย่ามายุ่งกับฉันแถวนี้
ผมแค่มาทำความสะอาดเองนะ
มาทำความสะอาดแถวนี้ก็ไม่ได้ อย่ามาอยู่ใกล้ๆฉัน
ทำไมล่ะ ผมแค่มาทำความสะอาดเอง มันผิดอะไรที่ผมมาทำความสะอาด เนี่ย
ไป ออกไปห่างๆ
ผมทำอะไรผิด ผมแค่มาทำความสะอาดเอง ผมทำอะไรผิด อย่า แบบนี้มัน แบบนี้มันแย่เกินไปแล้ว แล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันใช้ชีวิตต่อไปยังไง <laughs> แบบนี้มันรังแกกันชัดๆ ฉันจะต้องทำยังไงต่อไป ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว ขอเข้าห้องขังเถอะ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันสิ อย่า บอกให้ออกไปไง ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่า ฉันทำอะไรผิด เออ ตาย นี่ฉันอยู่ที่ไหน ห้องขังเดี่ยวอย่างนั้นเหรอ ฉันทำอะไรผิด ฟ้า ทำไมฟ้าไม่เป็นใจแบบนี้ ฉันต้องแหกคุกต่อไปให้ได้ แล้วเจอกัน คลิปหน้า สำหรับวันนี้ข้อแค่นี้ก่อน Minecraft Infinity สวัสดีครับ